สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นิวล็อตโต้หักปากกาเซียนงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เด่นหลักสิบหลักหน่วยล่าง หลักสิบ 2 6 7 8 หลักหน่วย 3 4 5 9 จัดเป็นชุด 2 ตัว 16 ชุด 2 3 2 4 2 5 2 9 6 3 6 4 6 5 6 9 7 3 7 4 7 5 7 9 8 3 8 4 8 5 8 9 ยุทธนาพารวย งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เด่นบน 5 กับ 3 ชุด 3 ตัว 2 5 3 6 5 3 6 2 5 8 6 5 ล่างให้เด่น 3 กับ 6 ชุด 2 ตัวบนล่าง 2 3 5 3 2 5 6 5 3 6 3 7 3 8 9 3 หวยแมงปอ งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขชุด 3 ตัวบน 450 350 140 812 842 915 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 50 40 30 42 52 12 14 15 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ